วัส สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะให้มาชม เสียงกลางนะครับรุ่นท็อปสุด จากค่าย Orion นะครับตัวนี้เป็นรหัส hcca นะครับตัวนี้เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับติดตั้งในรถ dmax นะครับจับคู่ด้วยเสียงแหลมนะครับสามห้าศูนย์จาก Orion จำนวน สอง ดอกนะครับ อันนี้ซับจะเป็น สิบสอง นิ้วจากค่าย Exat นะครับ อันนี้เรามาบันทึกริมถนนสุขุมวิทโดยที่มีรถสัญจรไปมาแบบนี้ นะครับเรามาชมกันว่า เมื่อมีเสียงรบกวนเยอะขนาดนี้นะครับ รถคันนี้จะทำเสียงได้ดีหรือเปล่านะครับ
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชาย ต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรียวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดบยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง มีเมียเด็กขาวขาวเล็กๆบางบาง ต้องคอยระวังเพราะชายต่างหวัง ใจมุ่ง ได้เมียคราวหลังส่วนตัวผมนั้นคราวลุง ต้องคอยห่วงใยเหมือนพวกป่าไม้ห่วงสุง ไม่คอยช้ำเลืองเกี่ยวเรื่องยุ่งเพราะนมต่าง ไม้ ปอง ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมัน คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันต้องจะมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้ายาดอง ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่องเดี๋ยว วกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนา และอย่าเอาตา ไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ล้อมคอกโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายในไถ นา ผมได้เมียเด็กตามสเปค ต้องการแต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมาร คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้ายาดอง ถ้าเพลอเลอไม่สอดส่อง
โอ้โหนะครับ มันสะใจสุดๆเลยนะครับเสียงกลางคู่เดียวนะครับ คือถ้า หลับตาฟังเนี่ยนะครับถ้าไม่เห็นลำโพงเนี่ยไม่เชื่ออะไรทีเดียวว่าเสียงกลางคู่เดียวนะครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงแว่วๆเนี่ยก็คิดว่า จะต้องมากันเต็มลำกันเลยทีเดียวนะครับนึกว่าเสียงต้องมาจากลำโพงที่ทำกันเต็มๆเยอะๆมายกกันมาแบบเต็มท้ายกระบะ นะครับแต่พอมาดู รถจริงนะครับเอ๊ะ มันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับใช่คันนี้หรือเปล่านะครับเสียงที่ฟังเมื่อสักครู่ นะครับ เสียง sub bass นะครับมาจาก sub สิบสองนิ้วจากค่าย Exard นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเล็กสุด นะครับถือว่าเป็น step หนึ่งเลยก็ได้จากค่าย Exard นะครับ แต่เสียงบอกเลยว่า ไม่เล็กเลย ไม่เล็กเลยครับ ไม่เล็กเลยรถไซส์อย่างนี้นี่ติดตั้งในกระบะแคปนี่ หัวเก๋งนี่ นะครับย้วยกันเป็นปี๊บไปเลยทีเดียวนะครับ ก็สนใจเครื่องเสียงเกรดชั้นนำระดับโลกแบบนี้นะครับ นะครับชลบุรีนะครับ มาที่ K Sound ชลบุรีได้เลยครับร้านอยู่ แถวแถวนะครับบริเวณตึกคอมนะครับแถวแถวโลตัสเมืองชลบุรี นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ Honda นะครับอ่ะ ศูนย์ บี เอ็ม นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ บี เอ็ม เป๊ะเลยนะครับจุดสังเกตของร้านเครื่องเสียง K Sound ชลบุรีนะครับ ก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจเครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี K Sound เข้าไปจับจองคิวกันได้เลยครับ เรามีราคาทุกราคาให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ